สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูจะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ เดินทางมาหาอาจารย์สิงห์นะคะ จะพามาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขอาจารย์สิงห์งวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะก็หลุดนะคะคุณผู้ชม แนวทางมีงวดเขางวดหลุดนะคะ เอางวดนี้มาเบิ่งน้ำกันใหม่นะคะว่าอาจารย์สิงห์จะได้แนวทางให้ตัวใด จะเน้นจะเด่นให้ตัวใดเนาะค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เพิ่นมานั่งต่ออาจารย์เพราะว่าอาจารย์เพิ่นกะบ่ค่อยสบายอาจารย์สิงห์อ่ะ
มาอยู่เป็นเมียเป็นหมู่กันเนาะ
คุณมาอยู่เป็นหมู่
ค่ะ
คนแล้วอาจารย์อยู่ข้างใน
อ่ะคุณผู้ชม เข้าไปฟังน้ำกันเนาะค่ะ
มาคือเก่าท่านผู้ชมนะครับผม งวดเขากับเขาติดต่อกันหลายงวดนะครับเพิ่งหลุดอุ้ยมักแต่กระจกนี่แหละท่านผู้ชมกระจกไงพุ่นนะ เอ่องวดเขากับเขาติดต่อหลายงวดเพิ่งหลุดงวดที่ผ่านมา
ครับผม
นะอาจารย์นะเอาสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับมาหาคือเก่าอาจารย์
ครับ
นะ ว่าจะมาตั้งแต่ตอนงวดพุ่นละก็เลยรอ ให้อาจารย์
เอายี่สุดท้าย
เอ่อได้วิเคราะห์เนี่ย
เออวิเคราะห์เนี่ยเนาะ
อย่าฝากมาไว้หลายให้วิเคราะห์ดีๆ
ครับ ครับ
งวดที่แล้วหลุดคือหลุดนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อืม ท่านผู้ชมหลุดเราก็ว่าไปหลุด โอ้แต่ว่างวดก่อนๆผุนหกสองกับมาบนตรงๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
สี่สี่ให้ล่างพันไปบน
เออ
ล่าสุด หลุดเลยเหล็กวิ่งเข้ากับบ่มาเออ
หลุด <laughs> เรียบร้อย
อ่าเอาไหมเอาไหมท่านผู้ชมสู่กันไหมเอางวดนี้คือเป็น
<laughs> อ่า อืม
จังสีเนาะบาทนี่
ชุดเต็ม
อ่า
เออ
จังไหนอาจารย์งวดนี้คือจังไหนคือให้
นะ
อ่าคือบ่มีชุดล่าง
มีชุดหลังไต่ครับ
เอาให้เป็นชุดเต็มบ่อาจารย์
ว่านี่ชุดชุดบนครับ
ชุดบน
เออ วิ่งบนสองตัว
เอาให้เต็มสูตรเลยบ่งวดนี่แต่เก่าคือให้
บอผมคัดให้แต่ก็มีคัดให้อยู่
เออ
ผมเฮ็ดเบิ่งหลายแบบเบิ่ง
หลายแบบเอามีชุดคัดบ่
เออ มีครับมี
เอาเอาท่านผู้ชมอันนี้ชุดเต็ม
อ่า ชุดเต็มครับ
อ่า
วิ่งบน เดี๋ยวนะตาเด็กวิ่งบน
เอาเดี๋ยวท่านผู้ชมพามาเบิ่งอันนี้งวดที่แล้วอาจารย์ งวดที่แล้วมันออก
วันหยัง
สองสองหนึ่ง
ออกวันเสาร์
สองสองหนึ่งงวดนี้เด่นสี่กับหา
ครับ
งวดก่อนเอ้ยมันออกตัวเด็ดอาจารย์
จำไม่ได้ครับผม
ศูนย์สี่สี่
ศูนย์สี่สี่บอก
จ้ะเจ็ดกับแปด
ศูนย์สี่สี่ เอ่อศูนย์สี่สี่ ล่างออกสามสองบอก
แม่นค่ะ
ศูนย์สี่สี่เจ็ดกับแปด
ล่างสามสอง
อ๋อไอ้ตัวชุดนี้บ่มาเนาะงวดนี้บ่มา
บ่มา เออ
เอ่อทางงวดนี้สองสองสองหนึ่งเด่นสี่กับห้าจะมาบ่ท่านผู้ชมสูตรนี้ สี่กับห้าจะมาไหม
วันอาทิตย์ก็ตรง
อันนี้อาจารย์
วันอาทิตย์
เมื่อกี้นี่มันออกวันไหน เมื่อกี้วันหยัง
วันเสาร์วะอาจารย์
วันเสาร์ มันออกหยังนี่วันเสาร์
สองหนึ่งเลยอาจารย์จะมานะ
เออนี่นี่ตัวเด่นตัวยืนเลยนี่
อืม ครับ
วันเสาร์ที่สิบหกเนาะ
อืม
นี่นี่มันบอล เอาตัวนี้ยืนตัวนี้มาจับใส่กันชนที่หนึ่ง มันออกสองหนึ่งเลย
ครับ
สิบหกได้หนึ่งห้าเจ็ดชนที่หนึ่ง
มันออกวันเสาร์สองกับหนึ่งมานำกันเลยเนาะ
เออตัวนี้ยืนตัวนี้จับวันที่สิบหก
วันนี้ วันนี้ออกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ ที่หนึ่งเนี่ยป่ะนี่ ห้าสี่เจ็ดนี่ชนห้าชนห้ากับสี่เลยนี่
ชนเอาอันนี้ก็ชนสี่
ตัวตัวนี้ตัวยืนป่ะนี่
สี่หกเจ็ดไอ้สี่หกสอง
สี่สี่สี่ชนสี่ มาแน่นอน
สี่ชนสี่อืม
ครับผม เมื่อกี้มันก็ชนชนหนึ่งชนหนึ่งออกสองหนึ่งนี่เมื่อกี้นี่
ชนสี่ อืม งวดนี้ชนที่สี่
เออผมก็เลยเอาไปตามสูตรร่วม
อ่า ตามสูตร
ครับ
อ่า
<laughs> วิ่งบนครับสี่กับหนึ่ง
ครับ เด่นสี่รองหนึ่ง
ครับ
ครับ
ผมมามีสี่งวดนี่
มีสี่
ครับ
เอ้า คือจับมีศูนย์มีอย่างนั้นอาจารย์ศูนย์หกคือมีศูนย์หก ศูนย์หกสี่หกเจ็ดหกหกหกศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง ศูนย์สี่สี่สี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่หกสี่คือว่ามีศูนย์มีสี่มีเจ็ดมีหก
หกสี่ ครับ
อืม
อันนี้คือสูตรเต็ม
สูตรเต็มเน้นที่ศูนย์สี่
เน้นศูนย์สี่
ครับแล้วสูตรตัดเดี๋ยวตัดกับอาจารย์
ตัดเลยอยู่ในนี้
เอาเบิ่งตัวตัดท่านผู้ชม อืม โอ้นี่ อืม อืม ชุดตัดเหลือแค่นี้
ครับ
โอ้ครบบนปะไอ อาจารย์จับให้ครบทั้งบน
อันนี้ชุดบนในล่างต่างหาก
อ่าชุดบนครบบนศูนย์สี่หกหนึ่งบอาจารย์
ครับ
บ่มีเจ็ดดิ
มันมีเจ็ด
แต่ว่าไอ้นี่ชุดนี้ของอาจารย์มีเจ็ด
ชุดเต็มครับ
อ่าชุดเต็มมีเจ็ด
อืมตัด
แต่ว่าชุดชุดเอ่อครบบนของอาจารย์มีแค่ศูนย์สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่ง
ก็คือศูนย์มีสี่
มีหก
มีหก
มีหนึ่ง
มีหนึ่งอืมเจ็ดบ่มี
เจ็ดมันมีตัดเจ็ด
อืม
รวดเลย
ตัดเจ็ดอืม
ครับ
อ่า คัดให้แล้วเหลือ
คัดให้แล้วเหลือ มาครบ ศูนย์สี่หกหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สี่สี่สี่ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งหกสี่
ครับ
ฟันไปศูนย์สี่ครับ
ครับ
ล่องไปที่หกสี่
วงคือกันเล่นบ่แต่ว่าเน้นๆคือศูนย์สี่คือเก่า
วงคือกัน เน้นศูนย์สี่ครับ
ครับผม
เล่นสองคู่นี่ครับ
ครับ
ศูนย์สี่กับหกสี่
อืม หลักร้อย
ตัว หลักร้อยนี่ศูนย์หกสี่
หลักร้อยศูนย์หกสี่
ครับหลักร้อยศูนย์หกสี่เป็นเลขคู่
อืม ครับ
วิ่งบนไปที่สี่
ครับ
กับหกคือเก่าก็จับไปที่สี่
ครับ
เออจับไปที่สี่
อืม
แล้วก็
จับใส่ตัวหนึ่งกับศูนย์หกสี่
ครับ
หกศูนย์หกศูนย์สี่
เม็ดเดียวเม็ดเดียว เม็ดเดียวสี่สี่ศูนย์สี่ครับ
โอ้ยอย่าว่าสี่ศูนย์สี่คืออยู่มันจะศูนย์สี่สี่ไม่เตียจ้ะ อืม หลักร้อย
หก
สี่ศูนย์สี่
หกศูนย์สี่ครับสี่ศูนย์สี่ครับเดี๋ยวผมวงให้ก่อนเด้อเดี๋ยวเพิ่นจะสิแยกบ่ออก
อืม อืม อืม
บนสองคู่ครับ
อืมหกศูนย์สี่กับสี่ศูนย์สี่
เออมันตั้งเบิงออก
เออ
เน้นศูนย์สี่
อืม
สามตัวหกศูนย์สี่กับสี่ศูนย์สี่ครับ
ครับ
ฟันหางมันคือศูนย์สี่ครับ
อืม
ที่เหลือกัน
ครับ
หน่อยๆไว้
อืม
อันนี้คือชุดบนครับ
ชุดบน
ครับ
อันนี้พวกศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สี่หนึ่งจับใส่ตัวนี้เห็นว่าอาจารย์
ครับจับอยู่ในนี่แหละ
สี่สี่หนึ่งหกหกสี่
ครับ
สี่สี่หกก็คือหลักร้อยหกศูนย์สี่อาจารย์ก็จับใส่ชุดนี้
ครับ
จับใส่ศูนย์สี่สี่สี่ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง
ครับ
อ่าหกสี่
ครับ
เน้นคักๆคือศูนย์สี่
ครับ
ตัวร่องคือหกสี่
วิ่งคือวิ่งซีครับผม
วิ่งคือวิ่งสี่
ครับ มั่นใจ
สูตรชนกันที่สี่มันใจสี่เลยงวดเนี่ย
ครับส้นวัดสูตรเฮ็ดกับส้นสูตรยืนตายกับส้น
ครับ
ผมเลยว่าสี่สิบมาเมื่อกี้มันกับส้นหนึ่ง
อ่า อืม
ตัวยืนกันหนึ่งหกสอง
อืม
ตัวจับกันหนึ่งห้าเจ็ดชนที่หนึ่งออกสองหนึ่งครับ
ครับ
งวดนี้สี่หกสองไปชนที่ห้าสี่เจ็ดชนสี่ครับ
ครับชุดล่างไหมอาจารย์มันเนี่ย
ชุดล่างอยู่นี่
หาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นี่ถือใจแล้วชุดล่างอาจารย์
ชุดล่าง
อ่าชุดล่างมาแน่นอน เลขประจำเบ้าเทาอีกแล้ว
<laughs> นี่ว่ารอดตัวนี้
<laughs> มีบรอดวอาจารย์เอ
<laughs> เออ
อนะครับ
วิ่งล่างไปที่เก้ากับหกครับ
อ่า ครับผม
มันใจเก้าครับ
มันใจเก้าผมก็มั่นใจเก้าอาจารย์มักมักอืม
ชนแล้วมาเลย เออ
เออล่าง
ผมว่า สามคู่นี่น่าเล่นเลยเลย
ครับ
ระวัง
อุ้ย
อืม
อุ้ยมันยังล่ะ
ระวังห้าเก้า
เสียงหยังล่ะ
สามเก้า
เสียงหยังเสียงดังท่านผู้ชม
เสียงยัง
กับหกเก้า
เขาจะเป็นยังล่ะ
เสียงหยังล่ะแม่ อืมเสียงหยังคือดังแห้งแท้อ่า
จนสะเทียนเนาะ
เสียง
สะเทือน
อืม เดี๋ยวนะครับ ท่านผู้ชมเสียงหยังบุท่านผู้ชม วิ่งเก้าอาจารย์
วิ่งเก้ากับหกครับ
ครับ
ตัวเก้าผมว่าน่าจะเป็นได้แค่หลักหน่วย
อืมถ้าเก่ามามาหลักหน่วยแต่ว่าให้เด่นที่เก่าเลย
ครับ เด่นที่เก้าเลย
เด่นที่เก้าอืม
ศูนย์เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าแปดเก้า
ครับ
ห้าเก้าสามเก้าหกเก้านี่ สามคู่นี่ต้องเล่นครับ
ต้องหาลอตเตอรี่ไว้เลย
ต้องหาลอตเตอรี่ไว้ครับ
ต้องหาไว้เลยตัวนี้แล้วหาไว้เลยนี่หาเก้านี่
ครับ ครับ
อืม
หาเก้าก็หกเก้า
หาเก้าหาไว้เลย
หาเก้าหกเก้าสามเก้า
แต่ว่าหาเก้านี่จะหาบ่ได้ด้วยท่านท่านบ่ได้เอาไว้แต่ตอนนี้ท่านผู้ชม
ครับ
เน้นคักๆคือตัวใดอาจารย์
นี่นะครับก็ ผมว่า
สามเก้าหรือหาเก้าหรือหกเก้า
ระวัง หาเก้าหาเก้าสามเก้าหกเก้านี่ก็เน้นหาเก้านี่
ตับ หาเก้าบ่อาจารย์
ครับ
อืม อืมเลขประจำเบ้าเถาจะมาอีกตัวเนี่ยอาจารย์
หาเก้า ห้าเก้าหกเก้าสามเก้า
แต่ว่าในนี่อาจารย์ผมมักนี่ ท่านผู้ชมเบ้าเถามักห้าเก้าศูนย์เก้าอาจารย์
ครับ
ห้าเก้าศูนย์เก้า เพราะว่าตามสูตรที่ผมได้มาเนี่ยล่างนี่จะเป็นเก้ากับศูนย์
ครับ
เอ่อมานำกันเลยเก้ากับศูนย์ก็จะมาศูนย์เก้าเพราะว่าตรงกับอาจารย์คือศูนย์เก้าท่านผู้ชม
ครับ
นะถ้าสูตรที่สูตรล่างของเบ้าเถา อ่า คือได้เด่นเก้ากับศูนย์
ครับ
แต่ว่าคิดว่าน่าจะมานำกัน มานํกันได้ เออเบ้าเถาก็เลยให้จับเป็นตัวเด่นด้วยกันเก้ากับศูนย์นี่ก็ได้ อืม
เอาสิ ผมว่าเอาเลนซี่คู่นี่ละไป
สี่คูเนาะอาจารย์เนาะถ้าผู้ใดมักขีดตัวร่องไว้ก็ได้อาจารย์อืมนั่นแมน
เอา
หาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมสี่คูนี่
เออ
นะครับเพราะว่า ติดเก้าอาจารย์กระเด็นที่เก้า
ครับ
ตัวร่องคือหกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ตัวรองคือหก
มันก็เลยถือ
หกอาจารย์จับให้ตั้งหกเก้าคู่เดียวเท่านั้น
คู่เดียวครับ
อืม นะครับเน้นกันนี่แล้วห้าเก้า
ห้าเก้า
สามเก้าศูนย์เก้าหกเก้าสี่คู่นี่คืออาจารย์ว่า
ครับสี่สี่คู่ครับ
ถ้าร่องคือสี่เก้ากับแปดเก้าแปดเก้ากับงามดิ
ครับ ครับ
ถิ่มบ่ได้เนาะอาจารย์เนาะ
แต่ว่าถ้าวิ่งวิ่งเก้าครับ
อืม เก้ามาล่าง
เก้ามาก
แต่ว่า
เสียกเสียกหาขึ้นเลย
อืมเช็คหาขึ้นแล้ว
<laughs> โอ้ว่า
เออ
ว่าเขาก็ให้เวลาเสกด่วนเท่าไหร่
ไอ้เวลาเช็คด่วนครับเพราะอาจารย์เมื่อวานหนึ่ง
เออ
รับถามาเข้ามาไว้อาจารย์เพิ่นก็ท่านได้ท่านได้เทียบสูตรท่านได้วิเคราะห์สูตร
บ่ มัน แมนแมนแมน
เออมาอาจารย์เพิ่นก็ให้คือเก่าแหละท่านผู้ชมแต่ว่าอาจารย์เอ้าเพราะว่าเฮามาเพิ่นก็เพิ่นก็ให้นะครับเพิ่นว่าเอามาแล้วขันบ่ให้เพิ่นก็ว่าย่านเสียเที่ยวอันนี้เบ้าเฒ่าเลยว่าเอาให้เวลาอาจารย์เพิ่นจะหาหกมื้อ
ครับ ครับ
จังมา
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเบ้าเฒ่าจะเพิ่นแคปอ่ะอาจารย์ อืม เดี๋ยวอาจารย์จังสิกันแคปหน้าจอท่านผู้ชม ชุดบนชุดล่างนะครับชุดบนอาจารย์เน้นให้ศูนย์สี่กับหกสี่นะครับเน้นที่ ศูนย์สี่เห็นชัดป่ะท่านผู้ชม อ่า เห็นชัดอยู่ดอกนะอ่า ศูนย์สี่กับหกสี่ตัวรองสี่สี่ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งนะครับหลักร้อยหกศูนย์สี่จับใส่ อาจารย์เน้นที่หกศูนย์สี่กับสี่ศูนย์สี่ นะครับศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งหกหกสี่สี่สี่หกนี่เป็นตัวกันซื้อๆดอกท่านผู้ชม นะครับชุดสามตัวเน้นที่หกศูนย์สี่กับสี่ศูนย์สี่หาลอตเตอรี่ไว้เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
หรือมารางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่ ชุดล่าง นะครับ วิ่งเด่นเก้ารองหกนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด เก้า เน้นย้ำสี่คู่นะครับเน้นคักๆคือห้าเก้ากับสามเก้า นะครับเด่นร่องคือศูนย์ เก้ากับหก เก้า สี่คู่นี่หาลอตเตอรี่ไปเลย นะครับตัวร่องตัวกันก็คือสี่เก้ากับแปดเก้าเอาแคปหน้าจอหรือผู้ใดอยากได้ชุดเต็ม ชุดเต็มบนนะอาจารย์ ชุดเต็มบนแคปหน้าจอไปท่านผู้ชมวิ่งสี่กับหนึ่ง นี่ครับคือชุดเต็มบนแต่ว่าก็เน้นศูนย์สี่นะอาจารย์นะ
ครับ
ศูนย์สี่กับหกสี่ เอานะครับผม พูดละเดี๋ยวจึงจะมาถามความฝันอาจารย์อีกรอบไอ้จะฟ้าวถามตอนตอนนี้ อ่า
เออใครเวลาฝันกัน
เนาะ ให้เวลาไกลๆมือเอาเอาคักๆเอาขอบคุณอาจารย์ครับผมขอบคุณท่านผู้
ครับผม ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชมเด้อนะครับผมเอาพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ให้โชคให้มาน้ำกันเนาะค่ะอาจารย์พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ